วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำตะเกียบคู่หน้ากันนะครับ เริ่มแรกก็มาที่ New Part แล้วก็โอเค จากนั้นก็เลือกไปที่เครื่องมือวงกลม เลือก Top Plane แล้วก็วาดวงกลมขึ้นมา1รูป ให้มีขนาด diameter ของวงกลมเท่ากับ 33 มิลลิเมตร จากนั้นก็ Extrude ให้มีความสูงเท่ากับ 325 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นก็ไปวาด วงกลมที่ plane ด้านบนอีกหนึ่งที ให้มีขนาด diameter เท่ากับ 14 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นเราก็เลือกไปที่ Convert Entity นะครับ เลือกเส้นนี้แล้วก็โอเค จากนั้นเราก็ไปที่แถบ Feature ใช้เครื่องมือ Extrude Cut คัดมันลงไป 25 มิลลิเมตร ก็โอเค จากนั้นเราก็มาสเก็ตภาพวงกลมอีกทีหนึ่ง โดยให้มีขนาด diameter ครั้งนี้เท่ากับ 20 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการ convert เส้นนี้ขึ้นมา จากนั้นเราก็ extrude cut มันเหมือนเดิม โดย ให้ความลึกเท่ากับ 145 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำด้านล่างกันบ้าง โดยที่เราก็สเก็ตวงกลมขึ้นมาด้านล่าง 1 วง ให้มีขนาด diameter เท่ากับ 28 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นเราก็ convert เส้นนี้มา จากนั้นเราก็ใช้ extrude cut เหมือนเดิม ให้มีขนาดความลึกเท่ากับ 170 มิลลิเมตร แล้วก็โอเคครับ จากนั้นเราก็เลือกไปที่ Right Plane แล้วก็ร่างแบบขึ้นมา โดยที่แบบที่จะร่าง แล้วก็ จะเป็นรูปร่างลักษณะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ด้านนี้ลงมา ก็ด้านนี้ ก็ว่าด้านนี้ลงมา ก็โค้งด้านนี้อีกหนึ่งที จากนั้นก็มากำหนดขนาดกัน โดยให้มุมตรงนี้ เท่ากับ 28 องศานะครับ รัศมีของวงกลมตรงนี้ เท่ากับ 3 diameter ก็ต้องเป็น 6 นะครับ ต้องเป็น R3 นะครับ โทษครับ ตรงนี้ต้องเป็น 5 ครับ จากนั้นเราก็กำหนดความสัมพันธ์ให้ตรงนี้เท่ากับตรงนี้แล้วก็ขนานกัน โอเค จากนั้นเราก็ กำหนดขนาดด้านนี้ ให้มีขนาดเท่ากับ 25 มิลลิเมตร มุมระหว่างตรงนี้ 19 มิลลิเมตร ความยาวตรงนี้ 18 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นเราก็ ดึงแบบให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ แบบก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็วาดเส้นปิด นี้ไป แล้วก็ใช้คำสั่ง เราต้องวาดเส้นปิดอีกหนึ่งเส้นก่อนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง extrude มันขึ้นมา ให้มีขนาดเท่ากับ 8 มิลลิเมตร มันจะ extrude ไม่ได้เพราะว่าเรามีเส้นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเส้นตรงนี้ออก ดึงออกไปแล้วก็ลดขนาดตรงนี้มา เราก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับ เมื่อเราจัดรูปเสร็จแล้วรูปก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ extrude แล้วก็ extrude มันขึ้นมาขนาด 8 มิลลิเมตรนะครับ แล้วกดโอเค เราก็จะได้ ภาพตามที่เราต้องการนะครับ การสาธิตวิธีการทำตะเกียบคู่หน้าก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ